สมกับฉายามือเซตอัจฉริยะจริงๆเลยนะครับสำหรับนุศราต้อมคำกับการกลับไปเล่นที่ลีกญี่ปุ่นกับทีมควินซี่คารายะ ซาร่านุศราต้อมคำนะครับพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าคลาสของเธอมันเหนือกาลเวลาจริงๆทำไมใครๆถึงต้องชูฮกให้กับการเซตของเธอนี่คือสิ่งที่ทำให้แฟนวอลเลย์บอลทั่วโลกยอมรับครับ ปลายนิ้วมหัศจรรย์นุศรามีทักษะการใช้ข้อมือและปลายนิ้วที่นิ่งมากบอลที่ออกจากมือเธอจะเนียนและนิ่งทำให้ตัวตบตบเล่นง่ายลดภาระของตัวตีได้ดีเยอะมากการอ่านเกมนุศราเธอไม่ได้แค่เซตแม่นแต่เธอหลอกบล็อกเกอร์ฝั่งตรงข้ามได้อยู่หมัด ความพริ้วไหว อย่างที่บอกเลยครับลีลาการเคลื่อนที่ของนุศราคล่องแคล่วว่องไวมากและเธอเปรียบเสมือนลิเบโร่คนหนึ่งของทีมด้วยเหนียวมาก